ครับเมื่อนี้วันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับเมื่อนี้วันเสาร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเมื่อนี้แอดมินก็ที่เก็บ สีทองให้แล้วเมื่อนี้ครับท่าสีหงส์นะครับเนาะที่เก็บสีทอง เก็บรายละเอียดสีให้แล้วเมื่อนี้ครับเนาะ
เอามื้อนี้ก็
ครับสวัสดีครับ
แอดมินวานน่ะ สวัสดีเพิ่น <laughs> เออ
สวัสดีครับ
พอดีช่างวานเนาะเพิ่นก็เลยอยากให้อาตมา เป็นผู้ที่บรรยายในการ ที่ว่ากำลังสิเก็บรายละเอียด ขั้นตอนสุดท้ายในการทาสีหงส์ตัวสุดท้าย เพราะว่า เสร็จสิ้นใน การ สร้างในการปั้นหงส์ใน ครั้งนี้เนาะเพราะว่าเป็นคงจะเก็บงานรายละเอียดก็คือว่าคือสิเบิดงานในช่วงนี้เนาะเขาก็ว่า เอ่อส่งมอบงานเนาะถ้าแม่นสร้างเพิ่นก็ส่งมอบงานเด้เนาะ
ครับ
<laughs> ส่งมอบงานแล้วเวลา
เสร็จสิ้น
เสร็จสิ้นภารกิจนะ
ทาสีรอบนี้ก็คือแล้วครับ
<coughs> เออ นี่ก็เลยว่า อาจสิได้พอแล้วๆเพิ่นก็สิได้ขึ้นไปพุ่นละด่านเมฆพุ่นละ ไปติดตามเพิ่นอยู่ทางด่านเมฆเพราะว่าทางบ้านดงตาวก็กำลังศรัทธาเพิ่นก็มัน มีแค่หงส์กับช้างกับ
พระ
พระพุทธรูปเนาะนวันเนาะ
สามอย่างครับพระ
สามอย่างเออเพราะฉะนั้น
สร้าง
ทาง สร้างเพิ่นก็สิได้อำลาพาจากไปเด้บัดนี้บ่ได้ลงให้อยู่ทางดงตาวเด้บัดนี้ <laughs> สิไปถ่าย YouTube ทางทางใดเออ
ที่บ่ได้ถ่าย YouTube ลงกัน หองที่ หองก็ที่ไว้ลงอีกครับบ้านที่ไป
หงส์สิบ่ได้ลงอีกแล้วนะ
ที่ไปลงพระอยู่ทั้งเทิงนั่นแหละครับกับเก็บเห็ดครับ
ไป ไปเก็บเห็ดเด้อ
คือน้ำผู้น้ำผาน้ำก้อนโสดก้อนหินเป็นครับ
เออไปทางด่านเมฆพุ่นนะบัดนี้เด้อ
ครับ เป็นผู้เป็นผาครับ
<laughs> เพราะว่าก็ พอติดตามเพิ่นเรื่อยๆแหละเพราะว่าบางทีทางฝุ่นเพิ่น มีดีๆให้เบิ่งหลายกว่าอยู่ดงตาวอยู่ <laughs> เออ
อยู่นี่ก็บ่แพ้กันคือกันครับ เห็ดไข่ก็มีบางหันก็ พระเจ้าเก็บเห็ดไปแกงคือกันครับอยู่นี่ก็มีอยู่ครับแต่ว่าอยู่เทิงผุนก็มีอยู่
เออ เออ
แต่ว่าหังมีอยู่เทิงผุนส่วนมากครับเห็ดไข่หลายครับ มันปลาใหญ่เนาะครับอยู่เทิงผุนเนาะครับเนาะ
เอออยู่ทางนี้อยู่ทางนี้มันเป็นป่าน้อยๆ
แต่ว่ากับเอิดกินปลาน้อยก็ดี
<laughs> เออป่าน้อยบ่เฮ็ดกินพุ่นล่ะ <laughs> เออ
แต่ว่าอยู่เทิงผุนหลายอีดีมันปลาใหญ่ครับ หากผู้ใดอยากเห็ดไข่จังขึ้นไปยามกันเด้อครับเด้อทั้งด้านเมฆพุ่นละ
ป่าใหญ่ เออ
เพื่อผู้ใดอยากเห็ดไข่จังไปยามกันทั้งคนละ
เดี๋ยวสร้างเพิ่นสิแอดมินเพิ่นสิเก็บไว้ท่าดอก <laughs> ผู้ใดอยาก <laughs> โทรไปถามเพิ่นก่อนเด้อว่าได้บ่ได้ก็สิไปหาเพิ่นว่าคันไผอยากกิน <laughs> จั่งใดก็ ถามเพิ่นซะก่อนว่าทางพุ่นมันเฮ็ดออกตลอดอยู่ดอกอืมคันบ่ได้เฮ็ดก็ได้หน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่เนาะ
ครับ ครับย้อนไม้กับเบิดครับตั้งครับ
เออหน่อย้อนไม้โอ้ด่านเมฆเพิ่นเนื้อที่เป็นร้อยๆไร่พันไร่พุ่นเนาะ ป่าเป็นดงเป็นป่าเพิ่น พอดีกับทางบ้านหนองตาวกับบ้านบ้านน้อยๆก็กำลังศรัทธาเพิ่นก็น้อยตามบ้านนั่นละอืม บางคนก็แล้วแต่จิตใจของไผของมันว่าการกำลังสร้างของแต่ละคนแต่ละหมู่บ้านมันบ่คือกันเพราะว่าบ้านน้อยๆเฮาก็จั่งใดคืนแม่นสิเฮ็ดไปใหญ่เฮาก็ เปรียบเสมือนน้ำน้ำบ่อเนาะ น้ำน้ำบ่อน้ำสางเฮานี่มันบ่อน้อยมันก็ค่อยซึมน้อยคันบ่อน้ำใหญ่มันก็ค่อยซึมใหญ่มันก็บ่คืออยู่ทางในเมืองหรือว่ากำลังศรัทธาของครูบาอาจารย์เพิ่นแต่ละองค์แต่ละท่านมันบ่คือกันแต่ว่าตัวอาตมาเองนี่ก็เพิ่งสิมาอยู่ในการสร้างของวัดบ้านหนองตาว ก็มีแต่ กำลัง กายและกำลังใจที่เอาซอยเอาสู่แต่ว่าเรื่องกำลังทรัพย์นี่ก็มันบ้านน้อยเพราะว่ามันเป็นกำลังศรัทธาที่น้อย มันก็เป็นน้ำบ่อน้อยแล้วพอค่อยซึมไปทีเล็กละน้อย เพราะว่าที่ที่เห็นนี่ละก็คือว่าตัวอาตมาเองได้มาอยู่แค่ ปีปีหนึ่งก็ครบรอบปีนี่ละคือว่า ยังบ่ครบรอบนะเพราะว่าพูดละออกพรรษาพูดละก็สิครบรอบอีก ในครั้ง แต่ว่าปีหน้าอาจจะมีการตกแต่งหรือว่าการเปลี่ยนแปลงไปอีกในทางอีก อย่างก็ได้เพราะว่า บ่แน่เด้เกิดหามันได้มีกำลังใหญ่ขึ้นมา <laughs> เนาะละวัน
ครับบางหันกับสุยเนาะครับเนาะ
เออ เออว่าหันกันลุยเพิ่นล่ะแปดศูนย์บ่
ครับซื้อซื้อแปดศูนย์มาออกเจ็ดศูนย์
นั่น <laughs>
<laughs> ถ้ากันซื้อผู้คนซื้อลงเจ็ดศูนย์เขาเจ้าก็จ่ายเงินกันอยู่หัน
เออจ่ายเงินอยู่ถวายอยู่พอถวายได้อาจารย์ใช้อยู่ค่าน้ำค่าไฟอยู่
เออ ครับผู้คนลงต่ำ
อืม
อันนี้ไมแต่ขึ้นสูง
อืม
<laughs> บ่ลงคือเขาเจ้า
บ่ลงคือข้าวเจ้า
ผู้เขาเจ้าหัวดีเขาเจ้าก็ไว้พริบดีเขาเจ้าก็ลง
อืม
ลงเจ็ดศูนย์นำมาสั่น
ก็ได้ผู้ละห้าละสิบอยู่ดอกพอได้
ว่า
ถวายพระใส่แบ่งให้ใส่น้ำอยู่แต่ว่าท่านเอยญาติโยมทั้งหลายที่ได้เบิ่ง วิเอทาง YouTube เนาะก็อาตมาก็ขอฝากไว้เด้อว่าเอการที่เฮาถูกนี่เฮาการสะสม สะสมในทางหนึ่งก็คือว่าหันผู้ใดถูกเลข ถูกเบอร์ก็ไปทำบุญทำทานรู้จักทำบุญทำทานทรัพย์นี่ละเฮาก็คือว่ามีการแบ่งแบ่งออกเป็นสามส่วนสี่ส่วน ก็คือว่าหนึ่ง เอ่อฝังไว้ในดินเนาะก็คือว่าฝังไว้ในพระพุทธศาสนารู้จักการทำบุญ
ครับ ใส่ดีเก่า
เอ่อใส่หนี้เก่าก็คือใส่หนี้พ่อแม่ที่เฮา ตอบแทนบุญคุณเพิ่นแหน่ก็คือว่าในการนั่นก็อีกอย่างหนึ่งก็ นี่ไม่ก็คือเฮาการอยู่การกินของเฮานี่ล่ะในครอบครัวจุนเจือในครอบครัวของเฮานี่ล่ะรู้จักการแบ่งการใช้ในการ ที่ว่าเอกลาภของเฮามันก็บ่แม่นว่าได้เอกลาภมาก็มีทุกขลาภตามเด้บ่แม่นเด้ <laughs> ให้รู้จักการทำเด้ รู้จักการแบ่งรู้จักการกินการใช้เพิ่นว่าเพราะว่ามื้อนี้ญาติโยมทางบ้านหลวงตาเพิ่นก็อาตมาก็สอนเพิ่นอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเออคันผู้ใดถูกหวยรวยเบอร์ก็รู้จัก กินแล้วก็รู้จักทานบ่แม่นว่าบุญที่เฮานั่นบ่แม่นของเก่าเด้มันเป็นของใหม่เฮาเพราะว่าของเก่าเฮามันบางทีเฮากินไปมันก็เบิดไปเรื่อยไปเรื่อยแต่ว่าของใหม่เฮาเฮาบ่ได้สะสมไว้บัดนี้มันก็เบิดไปนำคือกันเพราะว่าการทำบุญนี่มันก็แบ่งออกเป็นกิริยาวัตถุสิบเนาะกิริยาบุญกิริยาบุญวัตถุสิบอย่างเนาะที่สิเฮาสิเฮ็ดได้เพราะว่าแต่ละท่านก็บางทีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ บ่ได้บอกบ่ได้สอนหรือว่าบ่ได้จบในการ ฟังเทศน์ฟังธรรมมาบ่ได้เล่าเรียนเขียนอ่านมาบางทีก็บ่ได้สามารถที่จะบอกญาติโยมได้ว่าเออการที่เฮาได้มานี่สามารถที่สิแบ่งทรัพย์ออกไปจั่งใดแหน่ บางคนก็บ่ฮู้บางคนก็ฮู้อยู่แต่ว่าก็ในตัวที่วัดป่าหนองตาวอาตมาเองก็ได้บอกได้สอนญาติโยมไว้ตลอดว่าการที่เฮาได้มาเอกลาภของเฮาก็อย่าลืมว่าให้เฮารู้จักการทำบุญไว้การสะสม สะสมฝากในธรณีก็คือว่าฝากไว้ในดิน ก็คือว่าฝากไว้ในพระพุทธศาสนานี่แหละก็คือว่ารู้จักกินรู้จักทาน รู้จักการที่เฮาสิใช้ทรัพย์ให้มันเป็นประโยชน์คันเฮาใช้ทรัพย์บ่เป็นประโยชน์มันก็เบิดไปเด้ <laughs> ก็คือกันนี่ล่ะนี่เห็นว่าสร้างสร้างหงไว้นี่ล่ะเพราะว่า เออเป็นหยังอาจารย์คือว่าอยากเฮ็ดหงไว้ก็คือเฮ็ดไว้ให้ ที่บ้านหนองตาวนี่ล่ะเบิ่งก็บ่ได้ว่าสิให้ผู้ใดเบิ่งดอกก็รู้จักว่าเออบ้านหนองตาวก็มีกำลังศรัทธาสร้างเล็กๆน้อยๆไป ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง วันคืนมันก็ผ่านพ้นไปเรื่อยๆเฮาก็บ่รู้สิเฮ็ดหยังนี่ล่ะนั่งหายใจถิ่มก็แม่นเด้เด้ <laughs> เออยาคูก็บ่รู้จักสิเฮ็ดหยังเด้คันบ่มีเงินเนาะว่า
ครับ
เออ ว่าคันบ่มีเงินนี่
สร้าง สร้างบารมีนะครับเนาะ
สร้างบารมีไปเรื่อยๆนั่นเออ
บารมีไว้
เพราะว่าเฮาก็สร้างไปเขาก็สิแล้วแต่เฮ็ดแล้วแต่บารมีของแต่ละท่านแต่ละคนดอกเพิ่นสิช่วย
สร้างบารมี
บางที แล้วแต่เทวดาเพิ่นสิเห็นใจดอกอันเรื่องหนึ่งนั่น <laughs> อันเทวดาบ่เห็นใจเทวดาอยู่นี่ขี้ถี่บ่สิว่าบ่ให้จักเที่ยว่าซั่น
บ่ปวดบ่ขายอีกที
เออโอ้โหโลภาย ไปทางดันเมฆพุ่นเด้อ อืม ดันเมฆเกินห้าเทวดาเพิ่นใจดีเกินห้าโดยทางพุ่นกับติดตามแอดมินเพิ่นไว้เด้อเพราะว่าแอดมินช่องสังวาลงานปั้นเนาะ
ครับ
เพิ่นก็บอกอยู่ตลอดว่าคลิปใดวิดีโอใดเพิ่นก็บอกไว้ตลอด นี่ก็คือการเก็บสีเก็บรายละเอียดว่าให้มันคมชัดขึ้นว่ามัน บางทีสีมันสะท้อนแสงแสงมันออกคือเป็นสีแดงสีรองพื้น เก็บรายละเอียดของเพิ่นเพิ่นเก็บรายละเอียดไว้ทาหลายๆรอบมันก็สิมีแต่สีทอง เกิดขึ้นบางทีเรามองไปนี่อ้าวทาสีบ่ทันได้แล้วแต่ตอนนี้ปฏิว่าสะท้อนแสงออกมามีแต่สีแดงอ้อยต้อยว่าซั่นโอ้ยมันมีแต่สีทองเบิ่งงามสะอาดหูสะอาดตาผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงเนาะอยากมาเบิ่งว่าโอ้มันเป็นก็คือในรูปภาพบ่จังซี้ให้มาเบิ่งโลดที่ว่าบ้านดงตาวเนาะ สังวาลเพิ่นก็ฝากฝีไม้ลายมือไว้เพราะว่าเกิดหาไผไปไผมาก็สิได้ถามหาโอ้สร้างทางใดล่ะมาเฮ็ดก็สิว่าสังวาลตัวไทบ้านใดก็สิบอกว่าไทบ้านพู้นละทางบ้านหนองช้างทางบ้านท่าช้างเด้เนาะ
ท่าสร้าง ท่าสร้างตำบลสำราญใต้ครับ
เออ
ตำบลสำราญใต้อำเภอสามไทรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
นี่ล่ะเป็นพี่น้องบ้านไอ้เป็นญาติพี่น้องกันนี่ละอยู่ทางบ้านท่าช้างนี่ล่ะอยู่ทางสำราญใต้นี่ล่ะเพิ่นมาฝากฝีไม้ลายมือไว้ฝีมือเพิ่นก็หลายหม้องอยู่เด้ทางอยู่ไอ้อิหยังวัดวัดภูสิงห์เนาะ
อ่า ท่าสร้างครับ พุทธวาสภูสิงห์
พุทธวาสภูสิงห์เนาะเพิ่นก็ไปเฮ็ดไว้หลายอย่างอยู่
ครับ พญานาคตามบันไดครับ
เออพญานาคตามบันไดเออ
เจ็ดเสียนเก้าเสียน
โพ้นก็อิหยังสิบสองนักษัตริย์ติ
ครับสิบสองนักษัตริย์ประตูเมฆาสวรรค์ครับ
เออ
พญานาคก็ตามบันไดเจ็ดเสียนเก้าเสียนครับ
เออแม่นเบิดล่ะฝีมือเพิ่นฝากไว้
ประตูเมฆาสวรรค์แล้วก็สิบสองนักษัตริย์เนาะครับสิบสองราศี
เออ
สิบสองราศีก็อยู่ทั้งคนละเพียงสถานีวิทยุคนเนาะครับเนาะ
อืมผู้ใดผ่านไปไปเบิ่งทางภูสิงห์ก็ไปเบิ่งโอ้บ่ต้องถามเด้อว่าสร้างทางไหนนี่ละ <laughs> ช่อง
เนี่ยตัวจริงดิครับเนี่ยตัวจริง
ช่างวานนี่ล่ะตัวจริงก็อยู่นี่ล่ะ <laughs> เออฝากไว้
ตัวจริงตัวแท้ๆครับตัวจริงตัวแท้ๆ
เออ <laughs> ว่าล่ะ <coughs> อ้าวแล้วที่นี่ก็ให้เจ้าของช่องเพิ่นมาบอกขอบอกขอบใจแล้วก็บอกให้ทางพี่น้องทางแอดมินเพิ่นได้ติดตามผลงานของเพิ่น
ครับถ้าหากถูกอกถูกใจนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่พลาดในคลิปต่อไปนะครับเนาะช่องสังวาลงานปั้นครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่พลาดในคลิปต่อไปนะครับเนาะขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อปราศจากโรคโควิดนะครับผู้ชมที่เขามาชมในคลิปของแอดขอให้ท่านผู้ชมจงสุขโศกกันหมานงวดต่อไปงวดหน้านะครับเอาคักๆรถครับงวดนี้ก็ผู้ถือก็ถือไปดีใจน้ำครับเนาะผู้ว่าถือก็อย่าเสียใจเนาะครับเนาะให้กำลังใจกันงวดนี้ว่าถือก็ถือว่าทำบุญไปครับงวดหน้าเฮาจังเอาบุญใหม่ขอให้โศกๆกันหมานเด้อครับเด้อสวัสดีครับ